ละเอียดอ่อนละเมียดละไมพร้อมต่อการงานที่จะทำต่อไป ซึ่งจะแตกต่างจากการใช้สัญญาเจริญมนต์จิตใจมันก็ยังหยาบกระด้างอยู่ ความละเอียดอ่อนของอารมณ์ความสุขุมคัมภีรภาพ เนี่ย มันก็จะไม่เกิดขึ้นในอารมณ์ในจิตวิญญาณ ก็ได้แต่สักแต่ว่าท่องสักแต่ว่าสวดสักแต่ว่าบ่นแล้วก็จบ ให้มันจบจบไป เสียเวลาเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้น ธรรมะเนี่ยมันอยู่กับใครแล้วมันจะทำให้คนคนนั้นซื่อตรงลง คนมีธรรมะถ้าไม่ใช่ธรรมเมาเนี่ยนะมันจะทำให้คนคนนั้นซื่อตรงซื่อตรงอย่างไรก็คิดอย่างไรทำอย่างนั้น ทำเช่นไรก็พูดเช่นนั้นคิดคำพูดเรื่องเดียวกัน หลวงปู่จึงเน้นหนักและก็ย้ำอยู่เนืองๆเสมอๆว่า ตาดูมนปากท่องมนใจต้องรู้มน ตาดูมนปากท่องมนใจต้องรู้มน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราซื่อตรงต่อมน ก่อนที่จะปฏิรูปเรื่องอื่นสิ่งอื่นคนอื่นชีวิตอื่นและสถานการณ์รอบข้างอื่นๆสิ่งที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและก็ปฏิรูปก็คือตัวเราเอง ถ้าตัวเราเองยังโกหกตัวเองอยู่เนืองๆยังหลอกตัวเองอยู่เนืองๆทั้งที่ไม่มีเจตนาจะหลอกแต่มันเป็นสันดานที่สั่งสมมาหลายอสงไขยหลายภพหลายชาตินะ หลอกยังไงก็ตาดูมนปากท่องมนแต่ใจเลื่อนลอยไปไหนก็ไม่รู้อย่างนี้เขาเรียกว่าหลอกตัวเอง หลอกตัวเองไม่พอยังหลอกพระพุทธเจ้าหลอกพระธรรมหลอกพระสงฆ์ และก็หลอกมนที่กำลังจะท่อง สังเกตไหมว่าบางครั้งเนี่ยเราเจริญมนต์เนี่ยนะโมสามจบเนี่ยเราอยู่ไม่ครบนะ เราอยู่กันนะโมไม่ครบทุกตัวอักษรหรอก ดีไม่ดีแค่จบเดียวเราก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ยังไม่ทันบางคนนี่ยังไม่ทันจบเลย ยังไม่ได้ครึ่งบทเลยเราแถไปไหนตอนไหนแล้วเอ๊ะลูกกูอยู่บ้านมันจะกลับมาหรือยังว่าเอ๊ะพ่อมึงมาหรือยังว่า ประตูบ้านกูปิดหรือเปล่าว่าแก๊สกูเปิดไว้ปิดหรือยังว่าไปนู่นแถไปเรื่อยเอ๊ะกูจอดรถไว้ข้างนอกจะโดนงัดไหมว่าเอ๊ะวันนี้เสื้อแดงมันจะมาบุกกับกูหรือเปล่าว่ากำลังสวดมนต์ถ้ามันเข้ามาจะทำยังไงวะแถไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากความไม่ซื่อตรง ธรรมะเนี่ยมันอยู่กับใครมันจะทำให้คนคนนั้นซื่อตรงแล้วถ้ามีธรรมะบ่อยๆมีธรรมะเรื่อยๆมีธรรมะถี่ๆธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติแห่งความเป็นจริง ตอนนี้ความเป็นจริงของเราคือตาดูมน ปากท่องมนใจรู้มนนั่นคือเรื่องจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าผู้มีธรรมะผู้เจริญธรรมผู้ปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเมื่อใดที่เราตาดูมนปากท่องมนแต่ใจเลื่อนลอยออกไปเรื่องอื่นอย่างนี้เขาไม่เรียกว่าผู้มีธรรมะหรอก เขาเรียกว่าผู้มีธรรมเมา ไม่ซื่อตรงแล้วสั่งสมไปวันสองวันสามวันห้าวันอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งปีหนึ่งชาติหนึ่ง จนสุดท้ายกลายเป็นคนหลอก ตลบตะแลงปิ้นปล้น ทีนี้เวลาจะเรียนเรื่องจริงกลับไม่ค่อยเจอเรื่องจริงแม้เห็นเรื่องจริงจับต้องลูบคลำเรื่องจริงก็คิดว่ามันไม่จริงเพราะเราสั่งสมแต่สิ่งที่มันไม่จริงมาเป็นเนิ่นนานหลายอสงไขยไหลกลับไหลกันไหลภพไหลชาติไหลเดือนไหลปีไหลวันไหลนาทีจนกลายเป็นสันดานแห่งความหลอกลวง เหมือนดังคำพระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าคนไทยชอบเห็นสิ่งผิดปกติจนเป็นเรื่องปกติ เพราะเห็นสิ่งผิดปกติมันจนกลายเป็นเรื่องปกติก็เลยเห็นความผิดปกติเป็นชีวิตจริงๆแต่ไอ้เรื่องปกติกลายเป็นชีวิตจอมปลอมหลอกลวงปิ้นปล้นตลบตะแลงมันกลายเป็นอย่างนั้นไปคือมันกลับหัวกลับหางกัน เห็นดำเป็นขาวเห็นขาวเป็นดำสลับกันไปมาของจริงเลยไม่ได้รู้เวลาคนมาพูดเรื่องจริงก็ไม่เชื่อ คนมาบอกเรื่องจริงมาชี้นำให้เห็นได้รู้จักได้สัมผัสเข้าใจเรื่องจริงก็ไม่ยอมรับปฏิเสธ ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการสั่งสมอบรมอุปนิสัยใจคอ สั่งสมอบรมจิตวิญญาณและสันดานตน เริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เรื่องนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆจากการกระทำคำที่พูดและสูตรที่คิด ถ้าไม่ได้ทำด้วยจิตวิญญาณหัวใจ สมองกายวาจา ก็เท่ากับว่าเราเริ่มสั่งสมอบรมความหลอกลวงความปิ้นปล้นความตลบตะแลง ความมดเท็จ วันหนึ่ง2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปีขยับไปเรื่อยจน1ชาติชาติที่1ไม่พอชาติที่2ชาติที่3ชาติที่4ก็ขยับไปเรื่อยจนกลายเป็นคนบาป คนตลบตะแลงคนปิ้นปล้นคนโกหกตอแหลหลอกลวง เลอะเทอะไปจนสุดท้าย เวลาได้เจอพระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ใช่ เจอพระธรรมก็บอกว่าของปลอมเจอพระอริยสงฆ์ก็บอกว่าไม่จริงไม่ถูกต้อง แต่เจอสิ่งที่มันเป็นของโกหกหลอกลวงก็บอกว่าใช่ ถูกต้อง จริงอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันฝึกสันดานมาแบบนี้ไง ฝึกนิสัยมาแบบนี้พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่า กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม บุเพกตะบุญญาตากรรมผู้ทำบุญมาแล้วแต่คราวก่อนก็จะได้รับผลบุญในปัจจุบัน คนที่ทำบาปมาแต่คราวก่อนก็จะได้รับผลบาปในปัจจุบัน นั้นบุคคลทำกรรมเช่นไรย่อมรับผลเช่นนั้นอย่างนี้เป็นต้น เห็น เรื่องเล็กน้อยนิดหน่อยลูกหลานท่านที่รักทั้งหลายอย่ามองว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญนะ มันสำคัญมาก แต่หลวงปู่จะเห็นว่าถ้าพวกเราจะสังเกตวิถีชีวิตวิถีคิดวิถีทำหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่จะเป็นคนที่ทำก็ตามพูดก็ตามคิดจะก็ตามเนี่ยจะจริงจังมาก จะให้ความสำคัญกับมันมากไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องนิดเรื่องน้อยเรื่องมากมายหรือเรื่องยาว สั้นหลวงปู่จะให้ทุกรายละเอียดให้ความสำคัญทุกรายละเอียด ไม่ใช่ให้เฉพาะบางเรื่องบางอย่าง เพราะเหตุผลอะไรก็เพราะว่าทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่มีค่าทั้งนั้นที่เข้ามาแล้วก็ออกไปอย่างเป็นผู้ใส่ใจและเรียนรู้ศึกษา ในมุมกลับกันถ้าหากว่า ทุกเรื่องเข้ามาและออกไปเรามองแบบชนิดที่ผิวเผินไร้ค่าสุดท้ายการเรียนการศึกษาและประสบการณ์ในการซึมซับสัมผัส เราก็จะไม่เปิดกว้างไม่เพิ่มพูน แล้วเราจะกลายเป็นคนหยาบกระด้าง มองอะไรก็ไม่ทะลุปุโปงวิเคราะห์ตรึกต่อทุกปัญหาก็กลายเป็นตีบตัน ไม่เห็นปัญหาแก้ปัญหาไม่ได้ในที่สุดและสุดท้ายเรานั่นจะเป็นตัวปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมาจากบทสวดมนต์บทเดียวเลย เพราะงั้นคิดจะทำอะไรลูกหลานราชสีห์ที่เราทั้งหลายเนี่ยต้องทำให้ ด้วยกายและจิตใจ ที่หลวงปู่ใช้คำว่าอย่าทำแต่ทราบ จงทำพร้อมกับจิตวิญญาณไปด้วย ใส่จิตวิญญาณเข้าไปด้วย ใส่อารมณ์ใส่สมาธิใส่สติปัญญาใส่ความรู้สึกนึกคิดเข้าไปด้วย แล้วเรื่องน้อยนิดนั้นมันจะกลายเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดยิ่งใหญ่ที่เปิดประตูทางวิญญาณให้เราเรียนรู้และศึกษา แล้วก็ค่อยๆสั่งสมไป สั่งสมปัญญาไม่ใช่สั่งสมสัญญา ไอ้สัญญาคือความทรงจำนะไม่ต้องสั่งสมนะ แต่ปัญญาเนี่ยมันจำเป็นต้องสั่งสมคนบางคนชั่วชีวิตไม่เคยใช้ปัญญาเลยมีแต่สัญญาคือจำอย่างเดียว จำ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 ดีก็จำชั่วก็จำได้ก็จำเสียก็จำเลวก็จำ ดีก็จำ สรุปแล้วจำอยู่นั่นแหละ แล้วอะไรคือตัวตรึกอะไรคือตัววิเคราะห์ อะไรคือคำว่านิสสัมมะกรณังไสโยไข้ควรแล้วจึงจะทำหรือจะจดจำเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ต้องศึกษาลูกต้องสั่งสมต้องอบรมต้องเรียนรู้ต้องฝึกหัดต้องปฏิบัติแล้วจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันนี้เรามาสำรอกตัวเราด้วยการหยิบมาตลอดเวลาก็รู้จักวางมันให้ว่างพอมีความว่างแล้วเนี่ยมันจะคิดแบบนี้ได้เลย มันจะรู้จักมองทุกเรื่องขี้ก็กลายเป็นทองได้ จากทองก็ไม่ทำให้ทองหม่นหมองมีคุณค่ามากขึ้นได้ แต่ถ้าไม่ฝึกไม่ศึกษาไม่สะสมไม่อบรมไม่เรียนรู้ทองก็กลายเป็นขี้ได้ เห็นทองไม่มีคุณค่าได้ แล้วสุดท้ายชีวิตเราก็ไร้ค่าในที่สุด จำไว้ว่าเมื่อใดที่เรามองสิ่งอื่นไร้ค่าเมื่อนั้นก็เท่ากับดูถูกชีวิตตัวเองไร้ค่า แต่ถ้าเมื่อใดที่เรามองสิ่งอื่นชีวิตอื่นเป็นของมีค่ามีคุณค่าเมื่อนั้นเราก็แสดงว่ายกฐานภาพของชีวิตเราให้เป็นผู้มีคุณค่า เพราะเราเป็นผู้มีคุณธรรม ปฏิบัติคุณประโยชน์ทำคุณประโยชน์จนเกิดคุณภาพ เพราะชีวิตเราเป็นผู้มีพัฒนาการอย่างดี ซื่อตรงชัดเจน เรียกว่าทำอย่างไรพูดอย่างนั้นพูดอย่างไรคิดเช่นนั้นทำพูดคิดเรื่องเดียวกันอย่างนี้เป็นต้น งั้นต่อไปนี้ต้องไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามพูดอะไรก็ตามคิดอะไรก็ตามอย่าหลอก อย่าโกหก หลอกคนอื่นถือว่าชั่วหลอกตัวเองเลว เพราะงั้นอย่าชั่วอย่าเลวก็คืออย่าหลอกคนอื่นอย่าหลอกตัวเอง ทำก็ทำจริงๆจังๆอย่าใส่หน้ากากเข้าหากัน โลกปัจจุบันชอบใส่หน้ากากเข้าหากัน ชอบใส่มายาการให้แก่กันและกันไม่มีความจริงใจต่อกัน นั่นก็เลยกลายเป็นสันดานนิสัยที่ทุกคนต้องใส่หน้ากากและไม่จริงใจเวทีนี้ไม่มีหน้ากากให้ใส่หรอก เวทีนี้มีแต่หนังหน้าล้วนๆที่จริงใจมองตาก็รู้ใจและเข้าใจกัน ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไม่มีเรื่องราวอะไรต้องมาโกหกตลบตะแลงและหลอกลวงกัน ทุกคนต้องเปิดใจให้แก่กันเข้าใจกันรู้จักใจกันดีกว่ารู้จักหน้า เหมือนดังมีคำกล่าวว่ารู้จักหน้าไม่รู้จักใจถือว่าไม่รู้จักที่หลวงปู่เขียนบทสรุปเอาไว้ รู้จักใจแม้นไม่เคยเห็นหน้าก็สุดยอดแห่งความรู้จัก เอาละเมื่อทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วต่อไปนี้ทำอะไรต้องทำจริงๆจังๆหรอก อย่าหลอกแหละอย่าหลอกลวงอย่าปิ้นปล้นอย่าตลบตะแลงเพราะวันนี้เราสั่งสมอย่างนี้ไว้มันไม่หายไปไหนนะลูก มันเป็นอะไรมันเป็นอกุศลมูล มันเป็นจิตที่เป็นอกุศล วันนี้หลอกครั้งหนึ่ง ต่อไปพรุ่งนี้ก็จะหลอกปลืนก็จะหลอกอาทิตย์ต่อมาก็หลอกเดือนหน้าก็หลอกหลอกไปเรื่อยๆจนกลายเป็นสันดาน ในมุมกลับกันถ้าวันนี้เราจริงจังจริงใจ จับจ้องและก็จดจ่อ สี่จอที่หลวงปู่เขียนบทสรุปเอาไว้เนี่ยนะ วันนี้เราจริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อพรุ่งนี้เราก็จริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อปรืนเราก็จริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อทั้งอาทิตย์เรามีแต่ความจริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อเดือนทั้งเดือนก็มีแต่ความจริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อปีทั้งปีก็มีแต่ความจริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อชาติต่อไปเราก็จริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อคนพวกนี้ เหมือนดั่งดอกบัวที่พ้นน้ำ สั่งสมอุปนิสัยให้เป็นผู้ที่พร้อมที่จะรับแสงอาทิตย์ แค่มีพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยิ้มพระโอษฐ์ให้เราเห็นเราก็บรรลุธรรมได้ เพราะเราฝึกตัวมาเพื่อบรรลุ ฝึกสั่งสมอบรมให้เห็นความจริงรู้จักเรื่องจริงเข้าใจสิ่งที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นธรรมะคืออะไรอะลูกธรรมะก็คือความจริงไง ธรรมะคือธรรมชาติแห่งความเป็นจริงแล้วชีวิตเรารับพัฒนาการพร้อมที่จะรับความจริงอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยมีแต่ความจริงกับความจริงพอใครพูดไม่จริงเราจะรู้ทันทีใครแสดงไม่จริงใครมีวิธีคิดที่ไม่จริงใครมีเล่ห์เพทุบายเล่ห์เหลี่ยมอุบายอันแยบคายที่เขาจะพูดออกมาแสดงออกมาหลอกล่อเราออกให้เราหลงเชื่อเราจะรู้เท่าทันหมด เพราะทั้งชีวิตเราอยู่แต่เรื่องจริง เรื่องไม่จริงเราไม่เคยไม่อยู่ เรื่องไม่จริงเรารู้เข้าใจเท่าทันรู้จัก เพราะเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงมันแตกต่างกันเรื่องจริงคือความสว่าง เรื่องไม่จริงคือความมืดบอด งั้นเมื่อเราอยู่กับความสว่างตลอดชีวิตพอเห็นความมืดบอดก็จะรู้เท่าทันได้ งั้นต้องฝึกลูกต้องศึกษาเราอยากจะเป็นบัวพ้นน้ำที่เห็นแสงอาทิตย์แล้วก็บานรับแสงได้เลยก็ต้องเริ่มต้นมาจากสี่คำลูก อะไร สี่คำอะไรเมื่อครู่นี้ สี่จอ จริงใจ จริงจัง จับจ้อง และก็จดจ่อ เราจะพัฒนาการกลายเป็นดอกบัวที่รับแสงอาทิตย์ได้ทุกเวลาไม่ใช่ดอกบัวอยู่ใต้โคลนตมที่คอยจะเป็นอาหารของเต่าและปลา แล้วจริงใจจริงจังจับจ้องจดจ่อมันฝึกได้จากอะไรจากชีวิตปัจจุบันที่ไม่ใส่หน้ากากเข้าหากันและไม่ใส่หน้ากากให้ตัวเอง จากเป็นผู้ซื่อตรงคิดอย่างไรทำอย่างนั้นทำอย่างไรพูดเช่นนั้นคิดทำพูดเรื่องเดียวกัน อย่างนี้แหละก็คือการสั่งสมอบรมสันดานแห่งผู้พัฒนาที่เจริญและเข้าไปสู่มรรควิถีอย่างชัดเจนและเป็นดอกบัวที่พ้นจากน้ำเจอแสงอาทิตย์นิดหน่อยก็เบ่งบานไพบูลย์พร้อมที่จะตรัสรู้บรรลุธรรมได้ เอาละ ทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วลองมาฝึกที่จะวางทั้งหมดดู หลับตา กำหนดจิตให้อยู่กับกายกายกับจิตเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างจริงใจจริงจังจับจ้องและก็จดจ่อ และวางทุกอย่าง มือวางเท้าวางกายวาง สมองวาง ใจวางอารมณ์วาง วางทุกเรื่องเดี๋ยวความว่างมันเกิดตามมาเอง เริ่ม สมองโล่งๆใจโล่งๆอารมณ์โล่งๆกายโล่งได้มาจากความวางทุกอย่าง กลับไปอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้า สัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข หายใจออกสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์นับหนึ่ง วันนี้เอาแค่12คู่อย่างจริงใจจริงจังจับจ้อง จริงใจ จริงจังจับจ้อง